สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาตกปลาคือเก่าแล้วครับ นะครับลงเบ็ดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ยังลุ้นๆอยู่นะครับ เพิ่งลงเหยื่อนะครับยังไม่มีหยังนะครับพี่น้อง ลงไปสี่ขั้นเลยครับ อาศัยหลายสู่ครับพี่น้อง บ่ใครหมานปานใด นะครับตก ปลากดครับมื้อนี้ตกปลากดครับพี่น้อง น้ำก็ ยุบลงแล้วค่อยลงแล้วนะครับ หมานบ่หมานก็ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง เอาตอนนี้ก็ ค่อยๆครับ ว่าเขาสิมากินเหยื่อบ่มีโตบ่นะครับ บักใหญ่เลยบักใหญ่เลย แก้วแก้วแก้ว ส่วนผมลุ้นต่อไปครับพี่น้องมันมีหยังผมมันนะ มึงดูเงียบสงบ อีหักคือทำงานดีใช่ปะ <laughs> หักหักมันแท้ มาแล้วครับพี่น้องตัวแรกตัวแรกของค่ำคืนนี้นะครับ มือนี้มาสิดปลากดนะครับพี่น้อง นี่ครับตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกแหกมันเด้อครับ สำหรับ คืนนี้นะครับก็ได้โตขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่ ผมลงเบ็ดนะครับนี่ครับตอนนี้ก็ฝนตกเล่นนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังฝนตกเห็นไหมครับ อ่าหมานอยู่ครับได้โตแล้วครับเอาเบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้องนี่ สิได้เพิ่มบ่เพิ่มนะครับ โอเคนะครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ลุ้นอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้ มาหาอยู่หากินครับซิดปลากดคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ก็ได้ มาตกปลาครับพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับคืนนี้ เบิ่งว่าสิได้ซ้ำใดหรือว่าสิมีตัวหลายบ่นะครับนี่ เอามื้อนี้ก็ยัง บ่หมานนะครับแต่ว่าก็ลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ลุ้นกันไปยาวๆเลยครับมื้อนี้ โอ้มาสิปรากฏครับแต่ก็ยังบ่หมานครับเพิ่งได้สองตัวครับพี่น้องเพิ่งมีสกอร์สองแต้ม ลงเบ็ดไปแล้วนะครับนั่งรุ่นอยู่ตอนนี้ บรรยากาศก็ร่มๆเย็นๆครับพี่น้อง เย็นดีขนาดนะครับช่วงนี้ ยังมีตอดให้เห็นนะครับแต่ว่าก็ ยังไม่ได้โต ตอดอยู่บ่ติดก็ซับไปหลายเที่ยแล้วแต่ว่าบ่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ด ตอนนี้ก็ได้โตขึ้นมาอีกตัวหนึงนะครับพี่น้องนี่ครับสวยๆปลากดนะครับนี่ครับได้ขึ้นมาแล้วครับ เมื่อกี้หลังนี้ เมื่อกี้หลังนี้ก็ตอดนะครับแล้วผมออกมาทันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวขึ้นมาครับพี่น้องนี่ครับ เห็นไหมครับ ปรากฏว่านะครับ ไปแล้วครับพี่น้องคุณ เอาเดี๋ยวผมเอาปลาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะครับเมื่อกี้นี่ตอดนะครับ มีเสียงกระดิ่งดังนะครับแต่ผม สับบ่ทันนะครับพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้ก็นั่งลุ้นอยู่นะครับพี่น้อง ลุ้นกันไปยาวๆคืนนี้ ตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ได้สามแล้วครับแต่ว่าตอดซับบ่ทันก็หลายตัวอยู่ครับ โอ้ยแล้วแล้วครับ ผมลงปลากำลังกินเบ็ด เขาก็มาซองปลาคือกันจะว่ากันก็บ่ได้นะครับมาหาอยู่หากินคือกันเนาะครับพี่น้อง แยกไฟลงน้ำ เรียบร้อยเลยครับ ผมเล่นผมก็บ่เปิดนะครับเบิ่งครับเขาเจ้าแยกไฟลงน้ำนะครับ มันสิเห็นจั่งใดครับยิงปลากลางคืนแต่กลางเว็นก็เห็นยากอยู่ เขาเจ้ามายิงปลา ผมก็ลุ้นต่อไปครับไม่ซีเรียสครับหาอยู่หากินเหมือนกันนะครับ เขาก็มาหาเขาเจ้าก็มาหาครับบ่เป็นหยังครับบ่ว่ากัน นะครับหลังนี้ตอดนะครับ ที่ได้ยินบ่ครับเสียงกระดิ่งนะครับ แต่เขาตอดแล้วหายครับ ลักข้างล่างครับอันนี้ ผมไปข้างล่างอีกหลังหนึ่ง ที่นี่หลังนี้นะครับ ลงมาแล้วอ่าครับเห็นไหมครับเขาตอดด้วยนะครับ โอ้ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับพี่น้อง ตอดบ่ถือครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อไปครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ ครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับมันลุ้นกันนะบ่บ่ถูกครับตรงนี้กันเลยครับเปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้หลังนี้ตอดนะครับ ผมค่าลงเหยื่ออยู่นะครับก็เลยบ่ทัน ลุ้นกันครับจะได้บ่ ตอดไปสองเทื่อนะครับหลังนี่หลัง นี่ก็สองหลังนี่ก็ขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อแล้วนะครับ ตอดบ่ติดนะครับนี่ก็ตอดเมื่อกี้นี่นะครับ ยังลุ้นอยู่นะครับพี่น้องยังบ่ตอดอีกนะครับพี่น้องพอดีตอนนี้ผมย้ายอีกมาลงอีกหมายใหม่นะครับ เพิ่งมาถึงนะครับกำลังลงเบ็ดนะครับพี่น้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้โตบ่นะครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ ตอดทีนึงแล้วครับแต่ว่า บ่ได้ครับบ่ติดครับ ตอดแล้วเขาก็หายนะครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้องว่าสิหมานบ่นะครับมื้อนี้ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังลุ้นๆอยู่ครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับสิหมานคือบ่หมานนะครับ มาลุ้นไปนำกันนี่แหละครับ มื้อนี้ก็มาหาซิดปลากดนะครับนะครับเขาตอดนะครับเมื่อกี้นี่เสียงกระดิ่งดังนะครับ เบิ่งครับว่าสิได้โตบ่นะครับ นี่ครับขั้นนี้นะครับ กระดิ่งดังกิ้งกิ้งกิ้งครับ แต่เขาบ่ตามนะครับ ลุ้นกันครับพี่น้อง ว่าสิได้โตคือบ่ได้นะครับคืนนี้ ย้ายหลายหม้องแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ยังบ่หมานอยู่ครับได้ปลาบ่จักโตเองนะครับ จริงเอาจริง กี้นี่เขาก็ตอดอยู่นะครับ ว่ากัน แค่เล่นเหยื่อนะครับ กระดิ่งดังกิ้งกิ้งครับ ก็ไปแล้วนะครับสงสัยเป็น ปลาน้อยครับพี่น้อง น่าสิปลาน้อยเล่นนะครับ เนาะหมันมาเนาะผู้ขามือนี่ <laughs> เนี่ยตอดอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงกระดิ่งบ่ครับ ดังกิ๊งกิ๊งค่อยๆครับ หมันบ่หมันก็ลุ้นกันไปนี่แหละครับเห็นได้ออกมาแล้วนะครับ น้ำก็สวยไม้ก็สวยครับ แต่ยังบ่ได้ปลาจากตัวครับไม้นี่นะครับเพิ่งมาถึงครับ ก็เพิ่งลงเหยื่อไปนะครับ ก็มาสะกิดเล่นอยู่ครับแต่ว่า ยังบ่ถึงกับฮุบเหยื่อนะครับ ตอนนี้ก็รุ่นรุ่นอยู่ครับ หมานมาน้อมือนี่ผู้ขา มันหมานเด้อปู่เอ้ยมาหาอยู่หากินก็ได้ ให้ลูกให้หลานได้ไม่อยู่ไม่กินเด้อครับเอ้ย รุ่นรุ่นรุ่นต่อครับขณะนี้ตอดแล้วครับหลังนี้เที่ยนึงแล้วแต่ผมบ่ได้นะครับ ตอนนี้เขาก็ เสียงกระดิ่งดังนะครับ ไม่รู้ว่าสิทันบ่นะครับ ซับไปเที่ยนึงแล้วครับหลังนี้ก็บ่ได้ตัวนะครับ หลังพุ่นก็ อยู่ไกลๆพูนอีกหลังหนึ่งครับไปบ่ทันครับ รุ่นต่อไปครับพี่น้อง นะครับกระดิ่งดัง เอาสอง เห็นบ่ครับ นะครับ นะเดี๋ยวมาให้เบิ่งครับ เอาหมานอยู่เด้อครับมานี่ เนี่ยเห็นบ่ครับ นี่ครับ ได้ตัวครับพี่น้องนี่ครับ ปรากฏว่านะครับนี่ มีตัวครับมีตัว ได้ตัวอยู่นะครับ หลังหนึ่งตอดแต่หลังนี้เอาก้อนครับ โอ้ตัวงามครับสงสัย แม่ไข่นะครับมันไข่เต็มท้องเลยนะครับ ยังตอดอยู่นะครับอีกหลังหนึ่งนะครับ รุ่นต่อนะครับ อ้าวรุ่นบานครับนี่ครับอีกหลังหนึ่ง กำลังเรียนอยู่นี่ครับ กีลิงกีลิงอยู่ เห็นบ่ครับ ยึกยึกบ่รู้สิทันบ่สิสับถือบ่ อ๋อย้ายมาไม้ใหม่ ได้ตัวแล้วนะครับพี่น้อง ยังหน่อยๆก็มาตัวหนึ่งแล้วครับเอา ติดครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเบ็ดขึ้นก่อนครับ อู้บักใหญ่เลยครับตัวนี้ <laughs> ตัวที่ว่าผมว่ามันติดแล้วครับ นะครับเบิ่งเอาขึ้นมาแล้วครับได้ปลากดใหญ่ครับตัวนี้ ใสสวยนะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องตัวบักใหญ่เลยนะครับขั้นที่ผมว่าติดติดเมื่อกี้เนี่ยครับ อุ้ยตัวงามครับตัวนี้ อุ้ยใสสวยใสสวยครับพี่น้อง เอาจังใดผมก็ขอเก็บปลาก่อนนะครับ โอ้ ใส่บักงามเลยครับตัวนี้ เอา เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องหมานแล้วนะครับอุ้ยเบิ่ง ตัวบักใหญ่เลยเด้อครับตัวนี้ ใส่สวยขนาดเลยครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย เอ้ย ได้การเลยครับปลากดครับปลากดมา สิทธิ์ปลากดครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ตัวนะครับได้ตัวขึ้นมาสองตัวแล้วครับ นะครับอีกตัวหนึงอยู่ทางนั้นครับว่าท่านได้ปลดอยู่นะครับตัวนี้กินอีกนะครับเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับพี่น้อง อุ้ยบักงามหนึ่งครับโอเคครับเดี๋ยวผมอยากใจก็ขอเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวไทยให้เบิ่งเรื่อยๆครับ